สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโรตีจะมานำเสนอของที่เข้าใหม่นะ สวยๆทั้งนั้นเลย อย่างชิ้นแรกนี้นะคะก็คือ Auralite ใน amethyst หรือบางคนก็จะชอบเรียกว่า amethyst ติดปลวกนะคะล็อตนี้สวยมาก เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยค่ะ ไซส์ 10 มิลนะคะ ตอนนี้น้องจัดโปรอยู่ที่ 500 บาทค่ะ พี่ๆคนไหนชอบก็สอบถามเข้ามาได้ บางคนก็ชอบเรียกว่าแก้วนางขวัญนะคะ Auralite ก็คือตัวสีนี้นะคะ เนี่ยบางคนชอบบอกว่าเป็น Auralite 23 หรือเปล่าเนี่ยแต่ไม่ใช่ แต่เขาเรียกว่า Auralite ใน amethyst นะคะ หิน amethyst 500 บาทส่งฟรี เก็บปลายทางก็ฟรีนะคะ มีตัวนี้เข้าใหม่ Rose Quartz Madagascar นะคะ ไซส์ 10 มิล จัดโปรอยู่ที่ 600 บาทนะคะ ให้คนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์ สีจริงๆเขาจะออกชมพูมากกว่านี้นะ ถ้าโดนไฟแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราลองถอยมาหน่อย สีชมพูนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นสีนี้นะแต่ถ้าโดนไฟเฉยๆค่ะ ก็เลยจะดูออกแบบเป็นแบบสีขาวๆหน่อย สีจริงเป็นสีนี้นะคะ Rose Quartz Madagascar ค่ะ 10 มิล 600 บาทค่ะ โกเมนก็เข้าใหม่เนี่ย สีสวยมาก สีแดง เขาเรียกอะไรดี แดงแดงกล่ำเหรอคะ หินโกเมนไซส์ 10 มิล จัดโปรที่ 250 บาทนะคะ สวยนะข้างในเหมือนบางทีน้องชอบคิดว่าเขาเป็นเหมือนกุหลาบ มีกุหลาบอยู่ข้างในนี่ ถ้าเราส่องลงไปดูนะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่เลย สวยมาก หินโกเมนนะคะ และมี moonstone ไซส์นี้ จัดโปรอยู่ที่ 350 ค่ะ ไซส์ 7 มิลนะ ไซส์ 7 มิล moonstone 350 ก็มีลุ้งเหมือนกัน โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็เข้าใหม่เหมือนกัน แก้วขนเหล็กหรือไหมดำนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นเกรดขุ่นนะคะ หรือบางคนชอบเรียกว่าไหมตัวเมียใช่ไหม ก็จะเป็นสีแบบนี้ น้องจัดโปรไซส์ 10 มิลอยู่ที่ 500 นะคะ ส่งฟรีปลายทางก็ฟรีค่ะ แล้วก็มีไหมเงินตัวนี้ที่เข้ามาใหม่ ไซส์ 8 มิลนะคะ ไหมเงินเกรดสวยมาก นี่เลยค่ะ ไหมเงิน ตัวนี้จะจัดโปรอยู่ที่ 800 นะคะ พร้อมส่งฟรีค่ะ ร่ำรวยเงินทอง ไหมเงินเนี่ยค่ะ ไหมชัดแบบนี้เลย อันนี้เกรดใสเกรดสวยไหมเต็มค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ moonstone เหมือนกัน แต่เป็น multicolor moonstone หรือบางคนก็ชอบเรียกว่า moonstone 3 สีนะคะ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของความรักคนรักคนเมตตาเหมือนกัน หรือว่าให้คนที่มีคู่รักแล้วก็ให้แบบ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขราบรื่นอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ไซส์ 8 มิลนะคะ จัดโปรอยู่ที่ 600 บาทค่ะ พร้อมส่งฟรีเนี่ยค่ะ สวยมาก นี่ก็เข้าใหม่เหมือนกัน Sunstone ตัวนี้จะออกประมาณ 8.5 ถึง 9 มิลนะคะ นี่ค่ะ Sunstone เกรดสวยเลยนี่ อันนี้ก็ 600 นะคะ ส่งฟรีเช่นกัน จะโชว์ตัวเข้าใหม่เรื่อยๆ ตัวนี้จะเป็น multicolor ทูมารีนนะคะ ทูมารีน รวมสีกัน เส้นนี้ก็สวย ก็รวมความมั่งคั่งใช่ไหม เขาจะบอกว่าหินทูมารีนเขามีความเชื่อเนาะ คนจีนเขามีความเชื่อหินทูมารีนจะแบบร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงอย่างเงี้ยค่ะ ค้าขายอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้น้องจัดโปรไซส์ประมาณ 8-9 เหมือนกัน 8-9 มิลจัดโปรที่ 600 บาทนะคะ ส่งฟรีค่ะ Kyanite มาใหม่ไซส์ 10 มิลเหมือนกัน 1,500 บาทเนี่ย เจ้าแห่งสีน้ำเงิน Kyanite หรือหินปลดหนี้นะคะ อันนี้สวยมาก ใครสนใจก็บอกได้ 1,500 บาทพร้อมส่งฟรีไซส์ 10 มิลนะคะ สามารถวัดรอบแขนมาได้นะคะ น้องทำให้ฟรีค่ะ จะได้ใส่แบบพอดีใส่สบายๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นหิน peterite นะคะ หรือที่ใครๆรู้จักในเรื่องของปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนาะเนี่ยค่ะ จะออกเป็นสีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินแล้วก็มีแบบลายสีออกเหลืองๆเนี่ยค่ะ ไซส์ 10 มิลน้องจัดโปรที่ 1,200 บาทนะคะ ส่งฟรีค่ะ สวยเส้นนี้สวยเลยค่ะ มีชิ้นเดียวนะ ตัวนี้ก็มาใหม่อาพาไทสวยมาก สีฟ้าแบบฟ้าน้ำทะเลสวยจริงๆเลยค่ะ อาพาไทรู้สึกตัวนี้น้องจะจัดโปรอยู่ที่ไซส์ 10 มิลนะคะ เดี๋ยวน้องคิด 800 แล้วกันค่ะ ถ้าใครได้เห็นคลิปนี้ก็เดี๋ยวบอกน้อง น้องคิด 800 รู้สึกว่าลงโพสต์ไว้ที่ 900 ใช่ไหม เดี๋ยวให้พิเศษ 800 บาทพร้อมส่งฟรี อาพาไทเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของ บรรเทาความไม่ค่อยสบายใจอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของจิตใจจรรโลงใจเพิ่มพลังอย่างเงี้ยค่ะ ให้เรารู้สึกแบบมีกำลังใจแล้วก็เหมือนกับ เขาเรียกอะไรดี จะได้ไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกท้ออย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับมีพลังฮึดสู้อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนการกระตือรือร้น อันเนี้ยดีมาก สีฟ้า สร้างความมั่นใจด้วย การพูดคุยอย่างเงี้ย การพูดคุยในที่สาธารณะเยี่ยมเลย ตัวนี้จะเป็นไตเหี่ยว Eagle Eye นะคะ นี่ก็สวย ตัวนี้จัดโปรอยู่ที่600เหลือรู้สึกว่าสีนี้จะเหลือชิ้นเดียว นี่ Eagle Eye ใช่ไหม หรือตาเหี่ยว ก็ความคิดสร้างสรรค์มองการไกล นักวางแผนทั้งหลาย นักโฆษณาอย่างเงี้ยค่ะ จะแบบมีชัยชนะเหนือคู่แข่งขันเนี่ยหรือใครที่แบบมีความรู้สึกแบบว่าช่วงนี้ความคิดหรือสมองรู้สึกแบบตื้อๆไปหน่อยแบบคิดงานไม่ค่อยออก ลองใส่หินชิ้นนี้ดู เหมือนเขาจะมีแบบ guideline ให้อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับดึงดูดงานหรือแบบ ความคิดอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะคิดแบบแปลกจากคนอื่นไปนิดหนึ่งอะไรเงี้ย ตัวนี้เยี่ยม โอเค ครบ อันนี้จะเป็นแบบตัวที่เข้าใหม่นะคะ ในรอบนี้เนาะ ถ้าพี่ๆสนใจชิ้นไหนก็ลองก๊อปรูปแล้วก็สอบถามน้องได้ตลอด ช่วงนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีเก็บปลายทางก็ฟรีนะคะ สามารถทักมาที่ Line แอดได้เลยนะคะ อย่าลืมใส่ตัวแอดด้วยนะคะ Line แอดนะคะ 777 ตัว I นะคะ ตัว M S A และ K นะคะ เดี๋ยวดูใต้โพสต์ก็ได้นะคะ หรือทักที่โรตีเฮงเฮงได้เลยค่ะ เฮงเฮงทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ